การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ
สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนนะครับ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ ชาวราศีเมถุนจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในราศีใด คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้ครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในราศีใดนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตา ครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ต้องบอกว่าจะเป็นเดือนที่การงานของชาวราศีเมถุนนั้นมีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานนะครับไพ่เดทจะพูดถึงการเผชิญกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานครับ การเจอกับอุปสรรคปัญหา การเจอกับการเปลี่ยนแปลง ซึ่งจะเกิดขึ้นได้กับชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้นะครับสำหรับบางคนแล้วการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะมาในรูปแบบของอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่ทำอะไรแล้วมักจะติดขัดการทำงานไม่ราบรื่นนะครับ มีอุปสรรคมีปัญหาให้ต้องคอยแก้ต้องคอยจัดการสำหรับบางคนแล้วเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ บางคนต้องเปลี่ยนงานย้ายงานออกจากงานเลยก็มีด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้มากนะครับ เจอปัญหาในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ต้องตั้งสติให้ดีค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไปครับไพ่6ดาบจะพูดถึงดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนนะครับ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้จะเป็นเดือนที่อุปสรรคปัญหาต่างๆที่เผชิญอยู่นั้นจะยังไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือคลี่คลายไปในทางที่ดีได้นักเพราะฉะนั้นยังคงจะต้องรอคอยจังหวะและรอคอยโอกาสรอคอยเวลาต่อไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ชาวราศีเมถุนนั้นอดทนแล้วก็ใจเย็นๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีเวลาของมันครับและเมื่อเวลานั้นมาถึงสถานการณ์ต่างๆจะคลี่คลายไปในทางที่ดีได้เช่นกันในดวงชะตาการงานของชาวราศีเมถุนในเดือนนี้ต้องบอกว่าเป็นเดือนที่จะต้องใช้สติให้มากนะครับในการที่จะตั้งรับปัญหาต่างๆที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานเพราะฉะนั้นอาจารย์ปอคนเปิดดวงอยากจะให้ชาวราศีเมถุนทุกท่านนั้นอดทนนะครับแล้วก็เจออุปสรรคเจอปัญหาอย่าเพิ่งไปท้อครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้กันไปดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนครับในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้เป็นเดือนที่ดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนนั้นไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับไพ่5ดาบจะเตือนให้ระวังการเงินติดขัดการเงินมีเกณฑ์จะมีปัญหาได้การเงินต้องระวังในเรื่องของเงินขาดมือเงินไม่พอใช้หรือการมีปัญหากับผู้คนในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองนะครับจะต้องระวังให้ดีให้ใครยืมเงินในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ระวังจะไม่ได้คืนในดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ไพ่เฮอร์มิตจะพูดถึงรายจ่ายของชาวราศีเมถุนจะมีรายจ่ายที่มักจะไม่ได้มาจากตัวเองครับมักจะมาจากคนรอบข้างคนใกล้ตัวหรือว่าบุตรหลานลูกหลานซะเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นแล้วชาวราศีเมถุนเองก็จะต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะครับการเงินในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ดูจะไม่ค่อยคล่องตัวนักเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการใช้จ่ายให้ดีครับ เมื่อถามถึงในเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าดวงโชคลาภก็ไม่เด่นนะครับและดวงการเงินก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นการเงินของชาวราศีเมถุนถ้าใครที่คิดจะเสี่ยงโชคต้องถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมก็คงจะต้องตอบว่าเสี่ยงได้เพียงแต่ว่าไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมเอาตามพอดีพอสมควรแก่เหตุก็แล้วกันนะครับชาวราศีเมถุนทั้งหลายในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้การเงินไม่คล่องตัวดวงโชคลาภก็ไม่โดดเด่นครับดวงชะตาการเงินของชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับ ว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ ดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนนั้น จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนนะครับ ในเดือนกรกฎาคม 2564 ครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนครับ เดือนกรกฎาคม 2564 นี้เป็นเดือนที่ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนั้นจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ เรื่องที่เคยต้องคิดเยอะ เรื่องที่เคยต้องคิดมากก็จะผ่านพ้นไปเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ความสบายอกความสบายใจจะเกิดขึ้น อะไรที่เคยหนักอกหนักใจหรือกังวลใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็จะผ่านพ้นนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและคนรักจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมารวมถึงใครที่เคยมีปัญหาเคยมีความไม่เข้าใจกันกับคู่รักหรือคนรักในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ ก็ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้จะเป็นเดือนที่สามารถปรับความเข้าใจกันได้นะครับ ประสานรอยร้าวพูดคุยเคลียร์ใจกันได้นั่นเองนะครับ ส่วนคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาไปในทางที่ดีนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้ ส่วนใครที่แต่งงานแล้วเป็นครอบครัวแล้วรอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดา ต้องบอกว่าในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้มีเกณฑ์จะได้รับข่าวดีครับ สมการรอคอยสมหวังในเรื่องนี้นะครับสำหรับคนโสดครับ คนโสดเองก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้น ได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ และในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่คุณนั้นจะได้พบเจอคนที่ชอบ ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอคนที่รู้สึกเหมือนกับว่าใจนั้นตามหาครับ ดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคม 2564 นี้ ถือว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าชาวราศีเมถุนนั้นจะเอาสิ่งดีๆเหล่านี้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องอื่นต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับชาวราศีเมถุนท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงของตัวคุณเองกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงขอลาไปก่อนครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรชาวราศีเมถุนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ